สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำไก่ผัดพริกขิงนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ วันนี้เราทำไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ ทานคนเดียวค่ะ เราชอบทานไข่ดาวแบบนี้มากเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาผัดเลยนะคะ ก็จะมีหอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็พริกหนุ่มนะคะ แล้วก็พริกแดงค่ะ ผัดให้หอมให้พริกสลบก่อนนะคะ พอพริกสลบได้ที่แล้ว เราก็นำไก่กับเห็ดค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ ไก่กับเห็ดนี้เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ผงชูค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ พอกระทะแห้งเราก็เติมน้ำที่เราต้มไก่เมื่อกี้ลงไปนะคะ พอเข้ากันแล้ว เราก็นำต้นหอมที่เราซอยไว้ลงไปผัดเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนง่ายมากเลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ